สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิวกัน
มันคืออะไรก็ไม่รู้ มาส่งที่บ้านเรา
ไหนเนี่ยกล่องอะไรเนี่ย
ไหนลองแกะดูซิ
ไม่ใช่ของเล่นลูกรู้ดีแหละเพราะว่ามันคือของเล่นเราแกะดู
ของของพ่อพ่อซื้อฝากแกะให้หน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ น่ะก็แต่เห็นรูปเรือเนี่ยรูปเรือ
อ้าว อ้าว
รูปเรือ
ก็นึกว่าหนังสือพ่อ
รูปเรือแหละ
อ้าวแล้วมันใช่หรือเปล่าเขาใส่กล่องเรือมาหรือเปล่า
ใช่ เออเรือบังคับ
ไหนเอามาโชว์กันสิ
นี่ท่านผู้ชมเรือบังคับ เรือบังคับพ่อก็รู้พ่อทำไมรู้ดีจังคือของกระเตือคือเรือบังคับ
ฮะ
ไม่ใช่พูดอย่างนั้นไม่ได้
เดี๋ยวดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้าง
นี่
อ๋อมันคือเรือบังคับเหรอ
ใช่ไม่ใช่ของพ่อแหละ
อ้าวพ่อก็จำไม่ได้ไม่ใช่ของพ่อเหรอ
ใช่พ่อจะไม่ได้
พ่อก็เข้าใจว่าของพ่อสั่งมา
ไอ อันนี้คือเรือสีแดง
เหรอ
และอันนี้รูปกล่องฝั่งนี้เป็นสีแดงรูปกล่องฝั่งนี้
แล้วยังไงล่ะเราต้องยังไงล่ะเราต้องลองแกะดูก่อนสิ
ใช่
อ๋อนี่ไงมันเป็นฐานอยู่ด้านหลัง
แกะเองแกะ
ให้พ่อแกะให้
มันบอกว่าฐานเป็นแบบนั้น
แกะเองแกะ
มันแกะลำบาก
เดี๋ยวก็แกะเองได้แหละ
ลงเลยนะ
อ๋อเอาลงดิ
ว่ารูปมันเป็นยังไง
เดี๋ยวเอาลงเลย
ไหน
ท่านผู้ชม
อ่ะไหนไหนไหนเอามาดูใกล้ๆ
ไหน
มาเนี่ยมาพ่อช่วย
ให้พ่อช่วยเถอะคอนเสิร์ต
มาติดมันติดไม่ใช่มันดึงอย่างนี้ แทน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 
เอ็นเอ็นเอ็น เอ็นเอ็น
เดี๋ยวติดติดติด
เอ็น
ระวังอันนี้ระวังทิ่มตานะ
ลู เจ๊ต้องเอานี้ออกก่อนจ้ะ
มาโชว์กันดิ
โอ้ต้องใช้ไขควงด้วยอ่ะสรุปว่ามันเป็นอะไรท่านผู้ชม
เรือ ท่านผู้ชมเรือ
ระวังร่วงเอาไหนเอามาใกล้
มันเป็น ระวังนี่มันทิ่มตา
ก็อันนี้คือเอา
สรุปมันเป็น เรือบอกท่านผู้ชมสรุปว่ามันเป็นโชว์ท่านผู้ชมหน่อย
เรือ เรือท่านผู้ชมเรือ
เรือบังคับ
ๆเรือบังคับ
เรือบังคับ
เอารีโมทมาดู
มีใบพัดด้วย
ไหนขอดูรีโมทหน่อยขอดูเอารีโมทมา
มีใบพัดด้วยดิ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวค่อยเอาต้องเอาอันนี้
ให้แม่หน่อย
เดี๋ยวให้ดูรีโมทนี
มาไขเอาไขควงมาไขเนาะ
่
ไหนเอาด้านหน้ามาดูดิมันยังกดไม่ได้หรอก
นี่ กดอย่างนี้
โอเคเดี๋ยวเราเวลาเราเล่นเราก็จะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูกันดีกว่าโอเคป่ะ
โอเค
นะบ๊ายบายท่านผู้ชมไว้ก่อน
อันนี้เราได้มาใหม่
ตอนนี้ฝากท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเวลาเล่นแล้วเดี๋ยวจะจะเล่นให้ผู้ชมดูนะครับ
ท่านผู้ชมดูนะคะ
บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเลย
บ๊ายบายกดติดตามด้วยเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงไปเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิวการเอาเรือมาเล่นบอลซากันท่านผู้ชมนี่ผีเสื้อ ลูกอยากเด็กเราจะไปเอง
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เราจะมาหาบ่อเล่นนะครับ เราจะมาหาบ่อเล่น
มันหาบ่อเล่นน้ำอ่ะ ปลาไหมพ่อ มีไหมปลา
โอ้ย
มีไหมปลา
นี่เขาเปิดก่อนเปิด
ปลามีไหม
นี่นะครับท่านผู้ชม
ปลามีไหมพ่อ
ครอบกำลังเตรียมอยู่ใช่ไหม
ปลาตรงนี้มีไหม ปลาตรงนี้ไม่มีหรือมีพ่อ
เนี่ยเหรอเราจะเอาลงในบ่อเนี้ยเหรอคอนเสิร์ต
ปลาพ่อปลาตรงนี้มีหรือไม่มีพ่อปลามีหรือไม่มีพ่อ
คอนเสิร์ตเราจะเอาลงในบ่อเนี้ยเหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่มี
เดี๋ยวเราจะมารอดูกันพ่อเสร็จยัง
เสร็จแล้วเหรอ ก็เสร็จจะบังคับเองว่ะ บังคับเองบังคับเอง
เปิดยังไงล่ะ ไปเลย
เออ
วนเลยวนอย่าไปชนผักบุ้งดิเลี้ยว เอ้ยไป ไปหลังด้วยเหรอ
ได้ใช้หลังได้
อย่าไปชนผักบุ้งดิเดี๋ยวติดเดินหน้ามาดิ
อืม
ถ้าจิตก็จะอะไร
เลี้ยววนไปด้วยไปไกลๆเลยมันไกลได้แค่ไหน
ท่านผู้ชม
โอ้โห
ไปด้วยท่านผู้ชม
ไป วนไปดิ อยู่นี่ก็ไกลถึงตรงนู้นนะ ตรงมาเลยตรงมาเลย
ไหนไหนไหนเนี่ย
ตรงมาเลยตรงมาเลย
ท่านผู้ชมดู
สนุกป่ะ
อ๋อ
รีโมทเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวท่านผู้ชมแป๊บนึงนะครับเราต้องดึงตรงนี้ก่อนนี่จะได้สายไกลๆ มาตรงนี้มาในร่มดิ
อ๋ออย่าโดนแม่ดิอย่าโดนแม่
อันนี้คือแรงพอดึงขึ้นก็คือแรง
มาในร่ม เรามาในร่มดิอ่ะ
นู่นไปอยู่ตรงนู้นแล้วอะ
อ่ะเลี้ยวมา เลี้ยวมา
วนกลับมาวนกลับมา
เออไปเลยสุดนี้ก็วนไปสุดตรงนู้นเฮ้ยชนแล้วถอยหลังเดี๋ยวเกยตื้น
คอนเสิร์ตถอยหลังมาเดี๋ยวมันเกยตื้น
ถอยหลังมาดิเกยตื้นแล้ว
อ้าวได้ปะน่ะ
ติดไหมล่ะ
ติด
เดี๋ยวพ่อไปเอาเอง
เราไปด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องมัน
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตกน้ำ
ตรง อยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้น
ไม่ได้คอนเสิร์ตอย่าขึ้นไปเดี๋ยวแม่บอก
ไปด้วย ขอ
ไม่ได้ไม่ได้
คอนเสิร์ตยืนกับแม่เดี๋ยวตกน้ำ
ว่าเขาจะไป
พ่อกำลังไปดูนะตอนนี้เกยตื้นนะฮะตอนนี้ท่านผู้ชม
ไปไม่ได้ มันติดไปพัดมันติดเอาไป
อ๋อใบพัดมันติด
ไปเลย ไปนู้นดิ
เดี๋ยวมันไปติดอีกคอนเสิร์ต
บังคับดีๆดิ
เอ้า
แบตหมดหรือเปล่า อ่ะถอยหลังแล้วหมุนไปหมุนหมุนหมุน
แบบแม่ก็ได้หายขึ้นลง ไปย้อนไปนู้นเลยย้อนไปนู้นเลยนี่มันแคบ
อ่ะพ่อดูลูกนะแม่จับอยู่คอนเสิร์ตเรามาสะดุดมองทางด้วยเราอ่ะ
เราไม่ต้องเดินตามดิ มาพ่อไปบังคับมาดิ
ก็
มานี้มานี้
ก็จะบังคับ
เดี๋ยวที่เขาเปิดบังคับแล้ว
จะบังคับ
ไปตรงกว้างๆดิคอนเสิร์ตอย่ามาตรงนี้
จะบังคับ บังคับเอง
ใบใบพัดเขียวเพราะว่ามันพัน ถอยหลังก็อย่าเข้าไปชิดดิเดี๋ยวมันพันแล้วพ่อไปหยิบแล้วน่ะ
เนี่ย
ถอยหลัง
บังคับบังคับ
น่ะใบพัดมันพันแล้วน่ะ
เดี๋ยวเอาไม่ได้แล้วคอนเสิร์ต บอกแล้วไปเดี๋ยวใบพัดมันหักใบพัดพอดีใบพัดมันหักไป
เอาเสิร์ฟมันพันเห็นไหม
ฝั่งหนึ่ง
ออกไม่ได้นะเห็นไหม
อ่ามันติดอะไรสักอย่างท่านผู้ชม
จะเล่นจะจะเลี้ยงเอง นะคะ
ไปตรงนู้นก่อน
คอนเสิร์ตอย่าเข้าไปชิดทางถ้าชิดพ่อไม่ให้เล่นแล้วนะ ไปตรงกลางดิไปตรงเลย
อ่ะไปตรงไป ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วน่ะ
มันติดได้ไงมันพันอยู่ ปล่อยพ่อดิ
มันติดมันติดมันติดหญ้าอยู่ ติดหญ้าอยู่ต้องไปตรงนู้นก่อน โอ้โหแรงมากท่านผู้ชม
เออ
ไอ้บ้าเป็นคนบังคับไปนู้นก่อน
แล้วคอนเสิร์ตไปนะ
ไปเล่นบ่อนู้น
ฮะ
ไปเล่นบ่อนู้น
โอ้ใหญ่ไป
บ่อนู้นบ่อนู้น
มานู้น
ไปเล่นบ่อใหญ่ ไปเล่นบ่อใหญ่
เดี๋ยว
ก็จะจะ
บังคับมาข้างทางตรงนี้พ่อจะพ่อจะ
จะบังคับข้างทาง
เดี๋ยวพ่อจะพาบังคับไปนู้นพ่อ เขาเลยเลยรอหยิบฝั่งนู้นเลย
ใช่
เฮ้ยไปไหนวะ หันหลังก่อนพ่อจะพา
ลุกไปด้วยผม
เขาจะย้ายบ่อกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะดูว่าถ้าเราเปลี่ยนบ่อมันจะเป็นยังไงไปดูบ่อใหญ่กัน
ให้เด็กเล่นเอง
ติดเพราะอะไรพ่อ
นี่ย่ามทันใบพัดอยู่
อ๋อหญ้ามันพันคอนเสิร์ตจะตกน้ำ
เอาไม้โยนทิ้งท่านผู้ชม
อ๋อไม่กินข้าวยัง
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม
มาเลย
ฮะ
ท่านผู้ชมครับจะเอาไม้โยนทิ้งในน้ำนั่นน่ะ ผู้ชมดูไม้
แหม
เนี่ยเนี่ย
ไปแล้วจะปล่อยแล้ว
ปล่อยมันอ่ะไป
ก็จะจะไปเล่นสระใหญ่บ่อใหญ่
ไม่คอนเสิร์ตอยู่ตรงนี้คอนเสิร์ตเดี๋ยวไหลไป
ก็จะใช้บ่อใหญ่
ให้พ่อเป็นคนปล่อยเรายืน
เล่นบ่อใหญ่แม่
เรายืนอยู่ตรงนี้พอเราดูเรือไกลๆ
แม่บ่อใหญ่กว้างดีแหละก็จะจะพ่อให้ลูกเล่นให้ลูกเล่น ลูกเล่น ให้ลูกเล่นหน่อย
ไป
คอนเสิร์ตยืนอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเดินตามลงไป
ยืนล้มๆดิยืนล้มๆไป
ก็จะ
ไปดิ
สัญญาสั้น
ไหนไหนไหนเราบังคับเนี่ยคอนเสิร์ตไปหมุนอะไรล่ะ
ไป ไปไหมล่ะ สัญญาณสั้นมันก็ไม่ถึงไงดิ
คอนเสิร์ตแล้วถ้าแบบมันไปหมดกลางสระล่ะ
ก็ต้องใช้ไม้เขี่ย
โอ้โห
มานี้มาล้มๆนี้ดิมานี้
พ่อคงต้องดำน้ำลงไปเอาอ่ะ
มานี้ดิมาตรงนี้ วนเลยวนไปนู่นเลย
ใช่
อันนี้ถ่านเป็นแบตใช่ป่ะ
เป็นถ่าน ถ่านธรรมดาเลยอ่ะถ่านนาฬิกาเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวถ่านจะหมดกากาด้วยนะ
แม่ว่าหลุดไหม เอาใบพัดหลุดไหม
ถ้ามันหมดกลางสระก็จบเลย
ไปหลังเหรอ แหม ลองวนๆไปดิสุดทางนี้มันพ่อจะดูว่ามันไกลเท่าไหร่
โอ้โหท่านผู้ชมดูนู่น
ตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปอีก
โอ้โหสนุกมากคอนเสิร์ต เป็นไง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  เป็นไงคอนเสิร์ตเป็นไงบ้าง ชอบป่ะ
ชอบครับ
ตรงไปอีกตรงไปอีกพ่อจะดูว่ามันไกลขนาดไหน แล้วจะหันหน้าไปนู้นทำไมล่ะหันหน้าไปนู้นนี่
อย่าให้มันไปติดนะไปเอาไม่ได้นะ
มันเสร็จตามันจะตอดเลย เอาเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวมาอย่าเข้าเข้าอย่าเข้าดงหญ้าดิถอยหลังก่อน
คอนเสิร์ต เดี๋ยวมันไปโดนหญ้ามันติดอีก
กลับลำกลับลำ เดี๋ยวเราจะไปตามคลองนี่เฮ้ยถอยหลังเดี๋ยวติด
โหแรงมาก คอนเสิร์ตเดี๋ยวติดอีก
ถอยหลังมาก่อนถอยหลังมาก่อนถอยหลังมากลางๆเลย
อย่าอย่าไปใกล้ย่าลูก
เดี๋ยวเราจะไปตามลำคลองนี่เออ นี่เราจะไปตามลำคลองนี่
ส
นะนี่นี่นี่ไปนี่ไงนี่ไปตามนี้เลย
ลังฟองเลย ไปไป
ไม่ก็บังคับมาดิบังคับมาก่อนดิ ตรงมาก่อนตรงมาก่อน
สนุกมากนะท่านผู้ชมสนุกสุดๆ
เออเดี๋ยวจะขับไปตรงนู้นด้วยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เอาสิก็ขับตรงมาก่อนดิ
ตรงมาก่อนแล้วก็เลี้ยวไปตรงนี้
เดี๋ยวค่อยเลี้ยว
เลี้ยวมาตรงนี้พ่อ
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นท่านู้นกัน
ขึ้นท่านู้นตรงนู้นเดี๋ยวจะไปตรงนู้น
อ่าเลี้ยวดิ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 จะโค้งมาตรงทำไมเล่าไป เลี้ยวไปดิเลี้ยวไปดิ
ว่า กำลังมา
ไปเลี้ยวไปอีกเลี้ยวอีกเลี้ยวคอนเสิร์ตเข้ามองนี่มองนี่นะเดี๋ยวเข้าผักบุ้งแล้ว
ท่านผู้ชมเรือสปีดโบ๊ทกำลังมา ท่านผู้ชมสปีดโบ๊ทกำลังมาแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะคะ
ไปนู้นเลย
โอ้เรือแรงมากอะ
ไปเลย ไปเลยอย่าชิดดิชิดดิไปตรงกลางนี่ไปตรงกลางคลองนี่
พ่อระวังลูกด้วยคอนเสิร์ตเดี๋ยวลื่นตกน้ำ โอเคนะคะเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะ
ไป ไปเลยขับไปกลางคลองขับไปกลางคลอง
คอนเสิร์ตบอกท่านผู้ชมก่อนบ๊าย
บ๊ายบายท่าน
บ๊าย
บาย
ผู้ชม
บายกดติดตามช่องเตะ Baby Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปหน้าเลยครับบ๊ายบาย
เพื่อ บ๊ายบายไปต่อเลย
เอาเรือไม่ไป เรือไม่ยอมไปสักทีนะคะ
อ่าท่านผู้ชมนี่เรือกำลังกลับมาแล้วนะ
การรีวิว อย่าเพิ่งรีวิวอย่าเพิ่งรีวิวอย่าเพิ่ง
เลยเราจะว่ายไปนี่ขับไปโดนไปช่อน
เอาวนใหม่วนใหม่
เฮ้ยปลาขึ้นมาหลายตัวเลยอ่ะวนวนวนเรือวนเรือวนรอบเสาวนรอบเสาเลี้ยวขึ้นมาดิ
ไม่ใช่เพราะ ไม่ใช่
อย่าอย่าเดี๋ยวพันเดี๋ยวพัน
เอามาทำไรเอาถอยถอยไปดิ
พ่อจะให้พ่อไปหยิบมันเราให้พ่อเป็นคนถือมันเร็วเราก็จะจะถือหมดแล้วก็สวัสดีครับ
คอนเสิร์ตเดี๋ยวมันก็หมดแล้วไม่เอาแล้วแล้วเรารีวิวหลายรอบแล้วไง
ไม่เอาแล้วเราเราทำแล้วไง ตอนนี้เราจะเอาเราจะรีวิว
เราจะดูความเร็ว
เราจะรีวิวว่ามันไกลขนาดไหน
ว่าถ้า
คอนเสิร์ตต้องดึงอันนี้ดิไม่งั้นสัญญาณมันไม่ไกล
ไม่ใช่
อ่ะ ไม่ฟังอีกไม่เชื่อฟังอีก
คอนเสิร์ตเดี๋ยวเรือมัน
ไป
ไม่ใช่กลับไปตรงนู้น
ไปนะครับท่านผู้ชมดูนะครับบอกท่านผู้ชมนี่ไงรีวิวแม่ถ่ายกล้องอยู่
อุ้ยแรงมาก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิวการเล่นเรือกันนะ
เล่นอะไรรถหรือ
เล่นเรือ
ไม่เราแต่กี้เรารีวิวแล้วเราบอกว่าตอนนี้เรากำลังจะดู
บอกว่าไม่แล้วบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าระยะทางมันไกลขนาดไหน
เดี๋ยวเราจะดูว่าระยะทางมันไกลขนาดไหน
บอกท่านผู้ชม เอา ไปดิวนดิดิ วนไปนู้นดิ
กำลังมา
ไปนะไปเลยนะคอนเสิร์ตไม่ต้องให้ไปไกลๆเลยเอาดูที่ว่าจะไกลขนาดไหนถ้าเราอยู่
ท่านผู้ชมดู
ถ้าเราอยู่ตรงนี้มันจะไกลขนาด
ท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยชิดเข้าข้างทางแล้วตรงไปดิออกข้างหน้าออกข้างนอกหน่อย
เอาข้างนอก
เอออย่าเฉขนาดนั้นตรงกลางเออไปตรงกลางคลองนี่เออไป
ไป
ที่มันเบรขวาเพราะว่าใบพัดมันห่างนิดนึง
ไม่ไม่มันมันหักนิดนึงนะท่านผู้ชมมันก็เลยหักเลี้ยว
ไปสิไปสิดูที่มันไกลขนาดไหน ไปให้มันเข้าข้างทางดิก็นั่นไว้ดิบังคับไว้ดิ ไปดูดิมันจะถึงสุดนู้นปะ เราอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้เรือมันจะสามารถไปถึงตรงนู้นได้ปะ
อืมใช่ก็แต่มองเห็นอยู่
ทำได้ไหมแม่พ่อทำให้ไหมล่ะ
อืมอืม ทำได้
อ่ะเดี๋ยววนกลับมานะเดี๋ยววน
ดูนะครับท่านผู้ชมครับ มันไปไกล
แต่
กลับมา
มาก
ตา
ไปเลย
เดินไปนู่นแล้วท่านผู้ชม
เอาอย่างวันนี้ก่อน
ถอยหลังมา อ๋อไอ้นี่เข้าตาน้ำไอ้นี่เข้าตาแม่แม่ขยับหน่อยครับเพราะว่าไอ้นี่แสงแดดมันสะท้อนน้ำ ไป
ไทยมาก
ไปชิดมานู้นนี่ดิไปกลางคลองดิอย่าให้มันชิดตาเออไปไปไป
อายุกลับมาได้แล้ว
ยังไม่อยู่จะดูว่ามันสุดที่ไหน ไปอีกหูยมันไกลมากเลยอ่ะ
ท่านผู้ชมเก่งมาก
น่าจะห้าสิบเมตรแล้วตอนเนี้ย
อืม
ห้าสิบเมตรแล้ว
อืมนู่นท่านผู้ชมอันนี้อันนี้คือแบบไม่ซูมนะคะ
เพราะว่า
ได้ถึงแล้ว
ไกลไกลมาก
เพราะว่าสมมติถ้ามันหยุดอ่ะเราสามารถก็ดูวิ่งไปไปตรงใกล้ๆได้ไปอีกก็เลยไปอีกพ่อจะดูว่ามันถึงสุดร้อยเมตรนู่นได้ไหม
ถ้าแม่ซูมก็จะได้อีกหน่อยอย่างเงี้ย สุดแล้วมั้ง
ยังเนี่ยนะสายไปสายมาอยู่เลยนั่นไง โอ้ยเขาจะไปไปอีกไปอีก
อืมนี่แม่ซูมแบบห้าเท่าแล้วนะท่านผู้ชม
วิสายไม่ตายมา
ไปอีกไปอีกไปอีกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งกลับมา
มันยังสายอยู่แม่ซูมห้าเท่าเจ็ดเท่าแล้วท่านผู้ชมตอนนี้
เลยไปไปอีกมันยังไม่หยุดเลย ดูดิว่ามันไปสุดตรงนู้นไหม มันสามารถเล่นในคลองแบบคลองใหญ่ได้อะแบบมันเลย
อืมแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดถ่านมันหมดกลางคลองแล้วก็ต้องว่ายไปเอาอะนะ
กลับมากลับมา
ยังไม่กลับที่คอนเสิร์ตเพราะอยากจะรู้ว่ามันไกลขนาดไหน
ไม่เอา
พอแล้วพ่อนี่จะอะไรนักหนามันไปได้ก็แค่นั้น
พอแล้วพ่อ
นี่เรามีไม้ไว้เขี่ยอยู่นี่ไง
แหละ
อุ้ยปลาตอดกินไปแล้วมั้ง
ยัง
ฮะปรากฏปลาขึ้นมางับเรือกินเข้าไป
ยัง
แต่อันนี้ใบพัดเป็นพลาสติกนะคะท่านผู้ชมมันไม่ได้คมไม่ได้เป็นเหล็กอะไรอย่างนี้ไม่ได้แบบ
ป้าว่ายทันเรือไหม
อันตรายอะไรขนาดนั้นนะมัน
ฮะ
ป้าว่ายไม่ทันเรือหรอกกลัว
เป็นใบพัดเล็กๆนะคะแล้วก็เป็นพลาสติกธรรมดา
ว่าไง
ป้าว่ายไม่ทันเรือหรอกกลัว อืม เรือคันนี้มันแรงมาก
เหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตอนนี้กำลังซูมอยู่สี่เท่านะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆยุบลงยุบลงเพื่อให้เห็น นี่ตอนนี้สามเท่าสามจุดหกเท่านะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอามาใกล้ๆ
ไม่ใส่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เอามาดิมา เดี๋ยวสายตรงมาแล้วท่านผู้ชมรอดูอยู่เนี่ยว่ามันจะมาถึงอีกนานไหม
ซ้าย มาครับมาครับ
มีคนเขาขับฉวัดเฉวียนเนี่ยดู
อันนี้บริเวณตรงนี้คือเป็นบริเวณที่เขาแสดงแสงสีเสียงนะครับ
อะอะไรนะพ่อ
ที่ตาเนี่ย บริเวณตรงนี้คือบริเวณที่
อ่าไม่เห็น <laughs> เห็นจมูกพ่อใหญ่มากอ่ะ
แสงสีเสียง ที่แสงสีเสียงตรงนี้นะครับที่เขาแสดงของอยุธยาครับเนี่ย
อืม เนี่ยตรงนี้นะคะ อันนี้เราอยู่ใต้สะพานนี่อันนี้คือที่เรายืนอยู่สะพาน
ใครเคยมาบ้างเอ่ยอยุธยา
อยู่ใต้สะพานนะคะ
งานมรดกโลก ที่เขาแสดง
มาแล้วท่านผู้ชม
นี่สวยมากอย่าอย่าโดนแม่นะเดี๋ยวโทรศัพท์ร่วง
ท่านผู้ชมมาแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีที่เขาแสดงเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
อืมโซนเนี้ยเนี่ยเนี่ยโซนเนี้ยโซนเนี้ยท่าน
เนี่ยเป็นเวทีที่เขาแสดง
อาจจะ
แล้วก็จะ
ผู้ชม
ชน
ผู้คนดูก็จะอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ยคอนเสิร์ตมาทางนี้
คอนเสิร์ตเดี๋ยวไปพัน
เดี๋ยวไปพันวิ่งข้ามฟากอีก อย่าไปริมนู้นดิคอนเสิร์ตขับมาตรงๆมามาหาเราเนี่ยให้มันมาหาเราเนี่ยไป
มาแล้วท่านผู้ชม
กำลังมาแล้ว
ท่านผู้ชมครับกำลังมา
ครับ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 นี่อันนี้คือซูมอยู่
เรือมาแล้ว
พ่อขอบังคับบ้างเถอะ
สองจุดสองเท่านี้
เล่นเล่น
ขับวนมาหาท่านผู้ชมตรงนี้แม่จะได้ซูมใกล้ๆแล้วเราก็จะ พอแล้วเราก็จะปิดคลิปแล้วคลิปเรือ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆเลี้ยวเลี้ยวมาหาเราบังคับไปหาเราสามารถบังคับหาเราได้ไหมเนี่ย
มาเลี้ยวมานี่มานี่มานี่ อ่าโค้งมาโค้งมาโค้งมา
อ่ะเลี้ยวเลี้ยวดิเลี้ยวโค้งมาดิโค้งมาสุดๆดิ อ่ามาโค้งหมดหมดสุดๆดิ
ไม่เอาจะไปเล่นบอลนู้นแล้ว
เฮ้ยมันข้ามบ่อไม่ได้
เดี๋ยวดูแมงปอนี่แมงปอมันกินน้ำ
บ๊ายบายท่านผู้ชมโอเค
ปอแมงปอแมงปอแมงปอมันกินน้
พ่อไปไปพ่อไป
เฮ้ยคอนเสิร์ตเดี๋ยวตกน้ำ
ไปตรงนู้น
คอนเสิร์ต
ไม่ตกหรอก
บ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเสิร์ต
บ๊ายบายกดติดตามช่องเด็ก baby channel เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะสวัสดีครับบ๊ายบายผู้ชมไม่เชื่อนี่ อ่ะ
ดูด้วยดูด้วยเดี๋ยวมันพันผักบุ้ง